หกเดือนที่ไม่ได้เล่นดนตรีรู้สึกกันยังไงบ้าง
ผมรู้สึกเสียวครับ
เสียว
มีชัวร์ส่วนตัวครับ
คุณแจ็คก็มีโชว์ส่วนตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ขอ
สวัสดีครับวันนี้มันก็จะเป็นวันแรกนะครับของวง The Runner ครับที่ได้เล่นได้ร้องเพลงที่แซบอินดี้นะครับแล้วก็เป็นร้านเดียวด้วยนะฮะกับหนึ่งรอบถ้วนนะฮะที่ได้ comeback กลับมา ก็ตอนนี้สี่โมงนะฮะก็จะไปซ้อมก่อนคำว่าซ้อมที่นี่หมายความว่าไปนั่งคุยกันพร้อมจับเครื่องดนตรีนะครับเพื่อจะได้แบบว่าทำความคุ้นเคยนะครับกับเครื่องมือของเราแล้วก็ทำความคุ้นเคยแล้วก็มีการตกลงสำหรับคนในวงนะครับผม ไปโอเคเราจะไปซ้อมที่ห้องซ้อมแปดสิบสี่ Music นะครับผมก็คืออยู่ท้ายซอยของลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ หรือสังคมสงเคราะห์สิบสองนั่นเองครับผมไปเดี๋ยวไปดูทางกันครับ โอเคครับแล้วเราก็มาถึงห้องซ้อมแปดสิบสี่แล้วนะครับก็โดยทั่วไปแล้วนะครับในตอนนี้นะครับห้องซ้อมก็จะออกกฎตรงที่ว่าเราอ่ะจะต้องใส่หน้ากากนะครับจะต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะครับบางทีบางบางร้านก็แบบว่า ยกเว้นนักร้องเพราะว่าเดี๋ยวร้องเพลงมันจะต้องหายใจหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแต่ว่าทางที่ดีนะครับคือใส่แล้วก็ร้องไปด้วยแล้วก็นี่นะครับควรจะต้อง มีไมค์ส่วนตัวนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดห้ามใช้ร่วมกันเด็ดขาดนะครับรอบนี้ เราต้องช่วยกันนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าช่วยกันรับผิดชอบสังคมกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับมาแล้วนะฮะถึงห้องซ้อมแล้วนะครับก็จะมีคุณนายคุณนายเนี่ยคุณแจ็คนะครับใครอีกครับอาจารย์อาร์มบ้านสโหนกับ คุณช้างบ้านสโหนครับ ใช่สวัสดีเบล โอเคนะครับเราก็ ตอนที่โทรมาจองพี่ก็บอกว่าให้เราใส่หน้ากากอนามัยทุกคนนะครับ ห้ามละหลวมเด็ดขาดเลยนะฮะ เพราะว่าอะไรเราจะได้ช่วยกันเราจะได้ เล่นดนตรีร้องเพลงกันไปแบบยาวๆนะครับ ไปแล้วนะฮะ ห้องแปดสิบสี่ Music นะครับมา แม้ได้เข้าห้องไปแล้วนะครับก็ใส่หน้ากากไว้นะฮะห้ามถอดเด็ดขาด แล้วก็ไมโครโฟนนะครับใช้ของส่วนตัวนะครับ
ห้าหกเดือนเลย
มาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันสักหน่อยเลยนะครับว่าหกเดือนที่ไม่ได้เล่นดนตรี
ไอ้เหี้ยกินเออตีแสดงตีแสดงไม่โดนอ่ะ
รอบนี้กลับมาร้อง กลับมาได้เล่นดนตรีรู้สึกกันยังไงบ้างคุณช้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นเลยนะครับ
นานๆเข้ากรุงเทพ
ไงครับคุณอาม
ตื่นตื่นเต้นคือกัน
เอ้ยตื่นเต้นคือกัน
ผมรู้สึกเสียวครับ
เสียว
เสียวลมมา
เสียว ตื่นเต้นจริงนะนี่ ตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ
เออแต่ขับรถเข้ากรุงเทพ
ที่ร้านนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรติเป็นเกียรติครับเป็นวงเป็นวงเปิดเลยนะครับใช่ไหมใช่ไหม
วงเราเป็นวงเปิดวันแรกนะครับที่แซบอินดี้หนึ่งรอบถ้วนนะครับผม ยังไงก็ปฏิบัติตัวกันดีๆแล้วกันนะครับถ้าอยากจะเล่นตียาวๆก็รับผิดชอบสังคมในการที่แบบว่าจริงๆแล้วใช้ของส่วนตัวไปเลยเช่นไมค์ร้องเพลงเนี่ยก็ใช้ของส่วนตัวนะฮะถ้าเข้ามาในห้องซ้อมแล้วนะครับก็ใส่แมสนะครับดีๆแล้วก็ไมค์ใช้ของส่วนตัวกันนะครับ กลัวจะเสียน้ำตา แสงที่สบายในยามเช้าถึงจะบางเบาหากเขาในตาเราเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ มือกลองรอหอบนะครับผม ต้องเติมน้ำตลอดนะฮะ โอเคครับซ้อมเสร็จแล้วเด้อใครจะมาห้องซ้อมก็ประมาณนี้ครับใส่แมสครับแล้วก็ไมค์ถ้าเผื่อเอามาเองได้ก็จะดีมากครับใช้ไมค์ส่วนตัวนะครับ เธอกลัวฟ้ารอหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไปโอ้โหมันมากครับ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ไม่กี่ฝนก็ลงมา